ร้อยพันการเรียนรู้สิ่งอื่น หรือจะสู้การเรียนรู้ที่ดี ร้อยพันการเรียนรู้สิ่งที่ดี หรือจะสู้การเรียนรู้ สิ่งที่ถูกต้องได้ ร้อยพันการแสวงหาสิ่งอื่น หรือจะสู้การแสวงหาสิ่งที่ดี ร้อยพันการแสวงหาสิ่งที่ดี หรือจะสู้ หนึ่งการแสวงหาความถูกต้องได้ ร้อยพันแห่งความพยายาม อย่างอื่น หรือจะสู้ ความพยายาม ที่ดีงามได้ ร้อยพันความพยายามที่ดีงาม หรือจะสู้ความพยายาม เพื่อความถูกต้องได้ ในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระอาจารย์ ขอให้ทุกคน ได้รับพร ที่ประเสริฐ ซึ่งก็คือ พรแห่งการเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง พรแห่งการแสวงหาสิ่งที่ถูกต้อง และพรในความพยายาม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ ถ้าหากว่าทุกคน ได้ทำในครบถ้วนความเป็นมงคล อันดีก็จะเกิดแก่ทุกคนทุกท่าน ขอให้กำลังใจทุกคน ได้มีการเรียนรู้ที่ถูกต้อง มีการแสวงหาที่ถูกต้อง และพยายาม ทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อความถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นพรอันประเสริฐสำหรับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข ตลอดปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกๆคน ทุกๆท่านขอเจริญพร